ฟันแบบไหนที่จำเป็นจะต้องจัดฟันนะคะ
ฟันเกฟันยื่นฟันห่างค่ะ เป็นสามคำตอบที่ได้ยินบ่อยที่สุดค่ะ
หนูไม่รู้ว่าฟันหนูไม่สวยตรงไหน แต่ว่าหนูอยากให้คุณหมอจัดให้หนู ฟันสวยปังปุริเย่วัตานาเบะไอโกะ จัดฟัน อี พี แรกนะคะ มาจัดฟันครั้งแรก คุณหมอจะถามอะไรบ้าง เราจะเตรียมตัวตอบคุณหมอว่าอะไรบ้าง แล้วฟันแบบไหนที่ควรจะจัดฟัน ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้หมอกิ๊ฟไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีเพื่อนมาด้วยจ้า ขอต้อนรับหมอกานต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอกานต์นะคะ เป็นหมอจัดฟันค่ะ
หมอฟันนี่เขาคัดหน้าตากันหรือเปล่าคะ สวยทุกคนเลยวันนี้นะคะเรามีคุณหมอกานต์มาอยู่ด้วยนะคะ คุณหมอกานต์เป็นคุณหมอเฉพาะทางจัดฟันนะคะ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดฟันที่จะต้องมีประโยชน์มากแน่ๆเลยนะคะ การมาจัดฟันครั้งแรกนะคะ คุณหมอจะถามอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราจะต้องเตรียมตัวมาบอกคำตอบอะไรกับคุณหมอบ้างนะคะ ฟันแบบไหนที่จำเป็นจะต้องจัดฟันนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี แรกของการจัดฟันหมอก็จะมาบอกทั้งหมดเลยนะคะ คุณหมอกานต์คะ เวลาคนไข้มาเจอหมอครั้งแรก มาจัดฟันครั้งแรกอะค่ะ คุณหมอจะถามอะไรบ้างเอ่ย
คำถามแรกนะคะสำหรับคนไข้จัดฟันที่หมอมักจะถามก็คือทำไมถึงอยากจัดฟันนะคะ รู้สึกว่าฟันตัวเองเป็นยังไงมันไม่สวยตรงไหน สามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟันไหม เพื่อเราจะเอาความต้องการของเขาเนี่ยเป็นเป็นธงในการที่เป็นเป้าในการรักษา แล้วเราจากนั้นเราก็มาค่อยมาดูว่าการสบฟันของเขาเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟันหรือไม่ หรือว่าสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีอื่นๆค่ะ
ส่วนใหญ่คนไข้จะตอบว่าอะไรคะ ถ้าถ้าหมอถามว่ามาทำอะไรมาจัดฟันครั้งแรก
สามอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลยนะคะ ก็คือฟันเกฟันยื่นฟันห่างค่ะ เป็นสามคำตอบที่ได้ยินบ่อยที่สุดค่ะ
นี่เคยเจอคนไข้ตอบว่าหนูไม่รู้ว่าฟันหนูไม่สวยตรงไหน แต่ว่าหนูอยากให้คุณหมอจัดให้หนู ฟันสวยปังปุริเย่วัตานาเบะไอโกะ หมอนี่งงมาก <laughs> จริงๆคนไข้สามารถจะบอกได้เลยนะคะว่าความต้องการเราเป็นยังไงหมอจะได้รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เรากังวลใจนะคะ คุณหมอก็จะได้เอาไปใช้ในเป็นวางแผนในการรักษาเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกคุณหมอเรียบร้อยแล้วว่าเราอยากจัดฟันเพราะอะไรนะคะ ในขั้นตอนต่อไปคุณหมอการจะตรวจอะไรต่อคะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้ความต้องการของคนไข้แล้วนะคะ ว่าทำไมถึงอยากจัดฟัน เราก็จะมาตรวจในช่องปากกันค่ะ ว่าลักษณะการสบฟันของคนไข้เป็นแบบไหน สามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟันหรือไม่ สาเหตุเกิดจากอะไร แล้วถ้าสามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟัน จะมีแผนการรักษาเป็นแบบไหน ในบางเคสอาจจะมีแผนการรักษามากกว่าหนึ่งนะคะ ก็ต้องให้คนไข้ช่วยกันเลือกแผนการรักษา ถ้าโอเคแล้วพร้อมที่จะจัดฟันก็จะเข้าสู่กระบวนการเก็บข้อมูลของคนไข้ก่อนการรักษานะคะ มีพิมพ์ปากกับเอ็กซเรย์แล้วก็เคลียร์ช่องปากค่ะ
ทีนี้พวกเราอยากรู้ไหมคะว่าคนที่มาจัดฟันน่ะเขามีปัญหาอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคุณหมอกานต์จะเอารูปให้ดูนะคะ แล้วก็พวกเราเอากระจกขึ้นมาส่องดูตามไปด้วยนะว่าปัญหาที่คุณหมอกานต์บอกอะค่ะ พวกเรามีปัญหาแบบนั้นด้วยหรือเปล่า
อันแรกเลยนะคะ ฟันเก ฟันเกเนี่ยมีหลายระดับนะคะ ตั้งแต่เกเล็กน้อย สามารถแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องถอนฟัน ไปจนถึงเกมาก ต้องมีการถอนฟันร่วมด้วยเพื่อที่ต้องการช่องว่างในการออกมาเรียงฟันนะคะ ฟันยื่น ลักษณะฟันยื่นเนี่ยก็คือฟันหน้าบนจะมีลักษณะชี้ออกนอกปาก แบบนี้มักจะต้องมีการถอนฟันร่วมด้วยเพื่อดึงเข้ามาเพื่อให้ฟันตั้งตรงหรือว่างุ้มมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีรายละเอียดในแต่ละเคสที่แตกต่างกันไป ถ้าอย่างบางคนที่มีริมฝีปากที่ค่อนข้างแบน ถึงแม้ฟันจะยื่นเราก็อาจจะพิจารณาที่จะไม่ถอนฟัน หรือในบางทีริมฝีปากบนอูมนูนมาจากการที่กระดูกขากรรไกรมีขนาดใหญ่ อันนี้เราก็จะพิจารณาไม่ถอนฟันเช่นกันค่ะ อันนี้จะต้องดูเป็นเคสๆไปนะคะ ฟันห่างค่ะ ฟันห่างที่จะได้ประโยชน์จากการจัดฟันนะคะ มักจะเป็นฟันห่างที่มีการกระจัดกระจายหลายๆซี่นะคะ แล้วก็มีฟันยื่นเล็กน้อย พวกนี้จะรวบเข้ามาแล้วดูสวยขึ้นค่ะ ในฟันห่างเนี่ยคนไข้มักจะมีนิสัยชอบเอาลิ้นมาดุนฟันนะคะ เคสแบบนี้หมอจะต้องสอนตำแหน่งในการวางของลิ้นให้ถูกต้อง แล้วก็จะต้องอยู่กับรีเทนเนอร์ไปตลอดชีวิตนะคะ ส่วนฟันห่างที่เกิดจากรูปร่างฟันผิดปกติ ซึ่งส่วนมากมักจะเกิดในฟันหน้าคู่ข้าง มักจะมีขนาดเล็กเป็นเม็ดข้าวโพด ลักษณะแบบนี้จะต้องอาศัยการอุดฟัน การบูรณะร่วมด้วย เพื่อที่ทำให้รูปร่างฟันเนี่ยดูดีขึ้น ดังนั้นถ้าการสบฟันเนี่ยตำแหน่งฟันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่รูปร่างฟันมีขนาดผิดปกติ ลักษณะแบบนี้จะไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟันค่ะ ต้องอาศัยทันตกรรมบูรณะอย่างเดียวค่ะ ส่วนปัญหาอื่นๆนะคะ ที่จะพบได้รองลงมาจากฟันเกฟันยื่นฟันห่าง ก็คือฟันหายค่ะ อาจจะหายไปจากการที่ไม่ขึ้นมาเลยตั้งแต่ไม่มีเลยตั้งแต่กำเนิด หรือว่าเป็นฟันคุดไม่ขึ้นมา หรือว่าถอนฟันไปแล้วไม่อยากใส่ฟันอยากปิดช่องว่าง อันนี้จะต้องดูเป็นเคสเคสไปนะคะ ว่าถ้าเป็นเคสที่เราต้องการ ช่องว่างจากการถอนฟันอยู่แล้วก็สามารถปิดได้ แต่ถ้าเป็นเคสที่เรา plan ว่าจะไม่ถอนฟัน เคสนี้จะต้องเปิดช่องใส่ฟันค่ะ ส่วนฟันล่างคร่อมฟันบน นี่ก็จะเป็นปัญหาหนักอกหนักใจสำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าเนี่ยค่อนข้างดูดุคางยื่น ปกติแล้วเนี่ยฟันบนจะคร่อมฟันล่างนะคะ ขากรรไกรบนเราจะใหญ่กว่าขากรรไกรล่างเล็กน้อย แต่ว่าถ้าขากรรไกรบนมีขนาดเล็ก หรือว่าขากรรไกรล่างมีขนาดใหญ่ หรือทั้งสองอย่างร่วมกันก็จะทำให้ฟันล่างคร่อมฟันบน จะทำให้ลักษณะที่มองมาด้านข้างแล้วเนี่ยคางยื่นแหลมกว่าปกติ เวลาที่แก้ไขมาแล้วเนี่ย ลักษณะการสบฟันฟันบนมาคร่อมฟันล่างได้แล้วเนี่ยใบหน้าก็จะมีความสมดุลมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าจะจัดฟันได้อย่างเดียวโดยที่ไม่ร่วมกับการผ่าตัดเนี่ยขนาดของขากรรไกรบนและล่างจะต้องไม่ไม่แตกต่างกันมากนะคะ ถ้าแตกต่างกันมากๆจะต้องหรือว่ามีความผิดปกติในมิติอื่นๆร่วมด้วย เช่นคางเบี้ยว หรือว่าลักษณะของเพลนของการสบฟันมันเอียง หรือว่าใบหน้าสองข้างกว้างไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะต้องอาศัยการผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ การจัดฟันเพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถแก้ไขในตรงนี้ได้นะคะ Fissure bite นะคะ การสบฟันแบบกรรไกร อันที่จริงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเรียกว่าการสบฟันแบบกรรไกรนะคะ มันเป็นลักษณะที่การสบฟันที่ฟันหลังบนเนี่ยนะคะมีการแบะออกด้านแก้ม แล้วก็หรือว่าฟันล่างล้มเข้าด้านลิ้น หรือว่าทั้งสองอย่างร่วมกัน ก็ทำให้ฟันเนี่ยมีการเฉียวเฉียงกันแบบกรรไกรคือมันไม่สบกันเลยค่ะ ลักษณะแบบนี้ต้องอาศัยการร่วมมือในการดึงยางของคนไข้ดีมากๆนะคะ ถึงจะแก้ไขได้ค่ะ สบฟันลึกนะคะ ลักษณะการสบฟันปกติของคนเราเนี่ยจะเห็น ตัวฟันหน้าล่างประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงตัวฟัน ในเคสที่สบฟันลึกก็จะเห็นน้อยกว่านั้น หรือว่าในเคสที่เป็นมากๆเนี่ยก็จะไม่เห็นเลย ในลักษณะการสบฟันแบบนี้มักจะมีการสึกของปลายฟันหน้าล่างร่วมด้วย หรือบางเคสก็คือเจ็บที่เหงือกของฟัน หน้าบน เพราะว่าฟันเนี่ยสบไปกระแทกกับเหงือกด้านหลัง เคสแบบนี้ถ้าเกิดจากตัวฟันสามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟันอย่างเดียว แต่ถ้าสาเหตุเกิดจากโครงหน้าขากรรไกรเนี่ยนะคะ ต้องอาศัยการผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ ฟันสบเปิดนะคะ อันนี้ตรงข้ามกับฟันสบลึกเลยค่ะ ก็คือฟันฟันไม่เหลื่อมกันเลยค่ะ ทั้งฟันบนฟันล่างปกติจะต้องมีการเหลื่อมกัน แต่นี้เปิดอ้าออกจากกัน พบได้ทั้งในฟันหน้าและฟันหลังนะคะ ลักษณะการสบฟันแบบนี้ยากค่ะ ส่วนมากมักจะต้องอาศัยการผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ ฟันเบี้ยวนะคะ เส้นแบ่งบนซ้ายขวาบนล่างไม่ตรงกันค่ะ อันนี้มักจะเป็นผลมาจากฟันเกหรือว่ามีฟันคุดฟันไม่ยอมขึ้น หรือว่าถอนฟันไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้ฟันเนี่ยล้มไปฝั่งนั้น ก็ทำให้เส้นที่แบ่งซ้ายขวาบนล่างไม่ตรงกันค่ะ ก็จะแบ่งได้คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับปัญหาที่พบได้บ่อยๆสำหรับคนไข้ที่มาปรึกษาจัดฟัน ส่วนปัญหาที่นานๆจะพบได้ทีนะคะ ก็คือฟันขึ้นสลับตำแหน่งนะคะ ไม่ยอมขึ้นในตำแหน่งของตัวเอง หรือว่าฟันที่ไม่ยอมขึ้น เนื่องจากเป็นฟันคุดทำให้เราต้องไปเปิดกระดูกติดเครื่องมือแล้วก็ดึงลงมา หรือว่าฟันที่ล้มสันเหงือกล้มจากการที่เกิดจากคนไข้เป็นปากแหว่งเพดานโหว่เคสแบบนี้จะนานๆพบทีค่ะ เพราะว่าคนไข้มักจะมีการรักษาต่อเนื่องในโรงพยาบาลตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่ค่อยมาพบที่คลินิกเท่าไหร่ค่ะ
โอ้โฮ จะเห็นได้ว่าคนที่มาจัดฟันเนี่ยจะมีปัญหากันมากมายหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ส่วนตัวพวกเราเองหมอสองคนนี้ก็จัดฟันเหมือนกันนะ ของหมอกิ๊ฟเนี่ยค่ะจะมีปัญหาฟันยื่นนิดๆ ฟันซ้อนนิดๆ นิดแบบนิดมากๆนะคะ นิดแบบไม่ต้องจัดก็ได้ แต่ว่าพวกเราเป็นหมอฟันเราก็ต้องจัดฟันเพื่อความเป๊ะปังสักนิดนึง ของหมอกานต์เป็นไงคะ
ของหมอนะคะก็มีฟันเกเล็กน้อยมากจริงๆค่ะ แค่คู่หน้าบนล่างบิดเข้าหากันเล็กน้อย ก็จัดพอให้รู้สึกว่าฟันขยับเป็นยังไง เจ็บขนาดไหนจะได้มาแชร์ประสบการณ์กับคนไข้ได้นะคะ
ได้ข่าวว่าหมอกานต์จัดเองทุกขั้นตอนเองเลยในปากตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ว่าอันนี้จัดฟันแบบ Invisalign นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่สแกนปากเอง ติด attachment เอง ตะไบฟันเอง ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
หมอกานต์ทุ่มเทมากจริงๆค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี แรกของการจัดฟัน เพราะฉะนั้นหมอก็มาบอกแล้วนะว่าครั้งแรกที่เรามาพบคุณหมอจัดฟันนะคะ เราจะต้องบอกถึงสิ่งที่เรากังวลใจให้คุณหมอทราบว่าเรามีปัญหาตรงไหนอยากแก้ไขตรงไหนนะคะ เพื่อที่ว่าคุณหมอจะได้วางแผนการรักษาให้ได้ถูกต้องตรงใจของเรานะคะ หมอย้ำนิดนึงว่า การจัดฟันนะคะจะต้องจัดกับคุณหมอเฉพาะทางจัดฟันเท่านั้นนะคะ เพื่อแผนการรักษาที่ถูกต้องนะคะ เพื่อให้ฟันเราเคลื่อนได้อย่างมีทิศทางที่ถูกต้องจะได้เพื่อผลลัพธ์ที่เราพอใจนะคะ อย่านะคะลูกแบบว่ามาถึงครั้งแรกแล้วถามหมอว่าหนูจะติดเครื่องมือได้เลยไหมคะ ไม่ได้นะคะลูก ครั้งแรกคือวางแผนการรักษาก่อนนะคะลูกนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
ค่ะ ก็หลังจากที่ตรวจแล้ววางแผนการรักษาแล้วนะคะ คนไข้โอเคที่จะทำก็สามารถเริ่มเริ่มต้นการจัดฟันได้ด้วยการพิมพ์ปากเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเคลียร์ช่องปากต่อไปค่ะ เคลียร์ช่องปากอะไรแล้วก็สามารถเริ่มติดเครื่องมือได้เลยค่ะ
ค่ะ มาถึงคำถามยอดฮิตนะคะ นี่หมอถามแทนใจเลยนะคะ จัดฟันครั้งแรกเจ็บไหมคะหมอกานต์
ไม่เจ็บค่ะ แต่ออกแนวตึงๆริมฝีปากมากกว่าค่ะ เนื่องจากเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยจะต้องมีเครื่องมือในการรั้งแก้มริมฝีปาก เพื่อให้แก้มกับริมฝีปากเนี่ยไม่มาสัมผัสฟัน รวมไปถึงตอนที่ติดเครื่องมือด้วยนะคะ ก็จะไม่เมื่อยหน่อยประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากที่ติดเครื่องมือไปแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกระคายเคืองในช่องปาก เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยมีมีเหลี่ยมมีคมนะคะ อาจจะรู้สึกขูดแก้มขูดริมฝีปาก แล้วก็หลังจากที่เครื่องมือมีการให้แรงไปที่ฟันแล้วเนี่ยฟันเริ่มขยับก็จะรู้สึกว่าปวดปวดตึงๆ กัดฟันแล้วก็เจ็บๆนะคะ แต่ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ
อ่ะหมอรู้ใจค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ จะต้องมีคำถามในใจว่า แล้วมาจัดฟันครั้งแรกอ่ะ มันกี่บาทแพงไหมนะคะ บอกได้ตรงนี้เลยว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าการมาจัดฟันครั้งแรกอะค่ะ ครั้งแรกคือการปรึกษาแล้วก็วางแผนการรักษา ซึ่งบอกเลยว่าฟรีนะคะ สำหรับพวกหมอเนี่ย ซึ่งไม่แน่ใจพวกเราคือหมอหรือว่านางฟ้ากันแน่นะคะ การปรึกษาเนี่ยฟรีเลย ไม่ว่าจะเป็นมาเจอกันที่คลินิก หรือว่าจะเป็นช่องทางแบบอ่า inbox มาหลังไมค์นะคะ ทาง ไลน์ ทางอีเมล ทาง Facebook ใดๆนะคะ ถ้าเป็นการปรึกษาแล้วเนี่ย รับรองว่าฟรีนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเลยนะคะ มาถึงครั้งแรกปรึกษาวางแผนการรักษาเรียบร้อยอยากจะเริ่มเลยนะคะ เราสามารถที่จะเริ่มพิมพ์ปากได้นะคะ ค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ปากนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ จะมีการเอ็กซเรย์เพื่อการจัดฟันก็จะมี สอง ฟิล์มนะคะ เป็นใบหน้าด้านตรงกับใบหน้าด้านข้าง สอง ฟิล์มก็อีก หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นรวมค่าพิมพ์ปากกับค่าเอ็กซเรย์ก็จะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด สองพัน บาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราถึงจะไปเข้าสู่ขั้นตอนอื่นๆของการจัดฟันพวกการเตรียมช่องปาก แล้วถึงจะกลับมาเจอหมอกานต์อีกทีตอนติดเครื่องมือจัดฟันนะคะ
สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องจัดฟันนะคะ สามารถเขียนคำถามมาได้ในคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องจัดฟันนะคะ ก็ทิ้งทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ ทางเราสองคนก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้ให้ได้ชมกันต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย